ใครไม่มีคู่มา 20 ปีเหมือนคนนี้พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ แล้วพิมพ์ไว้ก็ได้ว่าคุณเจออะไรหรือ เห็นด้วยอะไรก็ว่าไปพิมพ์ไว้ แล้วก็มาดูครับ ผู้ชายคนนี้อายุ 42 ไม่มีคู่อยู่เป็นโสดมาเกือบ 20 ปี หน้าตาไม่หล่อไม่รวยเลย ผู้หญิงไม่เอาเป็นเมียสักทีไม่ใช่ ไม่ใช่ ของคุณมีเลขอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในชื่อนี้แหละ จุดจบแล้วอะ อารมณ์ของชื่อเนี้ยมันเป็น พูดดี พูดอ่อนหวานพูดจาหน้า พูดดีอะเป็นคนพูดเพราะใช่ไหมแต่มันมีมุมที่เทาๆอยู่ครับ นึกออกป่ะ มันอาจจะเทาแบบ มีสติ ในการที่จะเทา แต่ถามว่ามันเป็นมุมที่ ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในด้านอารมณ์นะไม่ได้เจาะลึกนะถ้าเจาะลึกคุณจะเจอ เหตุทั้งหมดเลยอันนี้มองผ่านๆมองผ่านๆให้ดูเฉยๆว่าถ้าจากชื่อจริงชื่อเนี้ย มันจะมีมุมที่ ถ้าฉันจะเทาอ่ะฉันจะต้องมีสติคิดก่อนว่าให้กูจะทำยังไง นั่นอาจจะเป็นเหตุผลให้ผู้หญิงเห็นอารมณ์คุณพอเห็นแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้แม่งอารมณ์เป็นงี้งี้ แล้วเขาอาจจะไม่เลือก หรือมันอาจจะมีตัวอะไรบางตัวในชื่อคุณหรือในที่ต่างๆที่อื่น ที่ทำให้ เหมือนกับถ้ามันขึ้นว่าเป็นศัตรูกับแฟน เป็นศัตรูกับคู่ถ้าคุณใช้เบอร์แม่งมา20ปีหรือชื่อนี้คุณใช้มานาน มันอาจจะไม่เจอก็ได้หรือถ้าคุณอยู่ผิดที่ มายาวๆใช้เบอร์ผิดที่มายาวๆหรือชื่อมันผิด มันไม่ควรจะมีอ่ะหรือมันขึ้นว่าไม่มีอ่ะมันก็จะไม่มียาวๆมันก็จะโสดยาวๆเลยนึกออกปะ แต่ว่า ช็อตเริ่มต้นมันจะเป็นอารมณ์มาก่อนว่าชื่อเกิดอะไรขึ้นเบอร์เกิดอะไรขึ้นที่อยู่เป็นไง อารมณ์พวกนี้จะแล้วแต่คน สมมุติว่าคนชื่อเดียวกันกับคุณ อยู่ที่เดียวกันเลขบ้านเดียวกัน แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ สมมุติเหมือนกันเลยก็ได้สมมุติเหมือนกันเลยนะ แต่เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งดวงไม่ใช่แบบคุณ เขาอาจจะมีคู่ก็ได้อาจจะมีอะไรสำเร็จอย่างอื่นก็ได้นึกออกปะ แต่ก็จะดูเทาๆเหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างแล้วแต่คนอยากรู้ต้องเจาะลึกว่าทำไมถึงไม่มี อยากรู้ว่าคนที่เจาะลึกแล้วเป็นไงเดี๋ยวดูมันจะมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งไปไล่ดูในช่องผม ว่าเขาเจาะลึกเสร็จปุ๊บผมเห็นอะไรบ้างทักอะไรไปโดนไหม แล้วผมเห็นในสิ่งที่หมอดูคนอื่นไม่เห็นจริงไหม ประมาณนั้นนะ แต่ผมไม่ได้แปลว่าผมเป็นหมอดูครับผม เป็นคนที่แก้ไม่ใช่หมอดู เพราะผมไม่ได้ดูดวง ผมดูเจาะลึกในศาสตร์ผมแต่ศาสตร์ที่ผมเจาะ ไม่ใช่ศาสตร์เอาไว้ดูดวง นึกออกปะ ศาสตร์นี้ เห็นปัญหาเห็นเสร็จปุ๊บ ตรงไหนผิดแก้ให้อยากได้อะไรก็ใส่ลงไปครับต้องการอะไรก็ระบุมา แล้วเดี๋ยวแก้ให้นึกออกป่ะแต่มันต้องเจาะก่อนถ้าไม่เจาะคุณจะรู้ได้ไงว่าผมเห็นไม่เห็น อยากรู้ก็ทักหลังบ้านหรือไปดูคลิปก่อนแล้วก็ท้ายสุด ศาสตร์ผมเป็นยังไงดูให้จบคลิป จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคนะครับ แล้วต่างกับอันอื่นยังไง ลองดูคลิปอื่นที่มันเป็นรีวิวอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะปักหมุดไว้ให้ว่าคลิปรีวิวนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย โอเคนะ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลักศาสตร์ผมเน้นลัคนา 80% ถึง 85% ราศีมีแค่ 15-20% เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้างถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆมันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไปเชื่อหมอดูนึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดูผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับทักหลังบ้านทำยังไงกดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ message ครับส่งข้อความแล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้านผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรีส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้วเพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งละผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่3แล้วเพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไรทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัวถ้าเช็ค เจาะลึกเช็คอะไรบ้างเช็ค ชื่อเลขบ้านเบอร์โทรทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณคนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอดคนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ